แบล็คแพนเทอร์ถอนชกทาเครุครับ นี่เป็นข่าวจาก Beyond Kickboxing ครับ สื่อ Kickboxing อันดับหนึ่งของโลกก็ว่าได้ ออกมาแจ้งข่าวบอกว่ามีแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ Black Panther ได้ถอนตัวจากการชกที่คาดหวังเอาไว้สูงนะครับกับทาเครุในศึก One Friday Fight นะครับหรือว่า วันลุมพินี 81 ซึ่งมีกำหนดชกกันวันที่ 27 กันยายน เหตุผลในการถอนตัวของ Black Panther ไม่ได้รับการเปิดเผย แต่ได้ทิ้งช่องว่างให้เห็นชัดเจนในการ์ดสำหรับเหตุการณ์นี้ คือเขาจัดคนมาแทนได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ต้องเดากันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นใคร เจ้าเสือใหญ่ได้ไหม หรือว่าจะเป็นใครนะ เพราะเจ้าเสือใหญ่เองก็จะต่อยกับสุริยะเล็กเนาะนะครับ อาจจะมีการขยับคู่หรือเปล่า ไม่ทราบเหมือนกันนะ หรือว่าจะเอาสุริยะเล็กเจอกับทาเครุ น่าดูเหมือนกัน แต่ว่าถ้าหากเป็นใน ranking เนี่ยมันก็มีอยู่นะครับ ก็มีหลายคนอยู่เนาะ เพราะว่า ranking นี้ก็จะมีพวกอีเลียส มีไทกิ มีทาเกีย ถ้ามองเป็นฝั่งมวยไทยนะครับ ก็จะมีหลายๆคนน่ะ รถถังจาขอบนักรบอะไรอย่างนี้นะครับ รถถังเองก็ ไม่น่าใช่รถถังนะ เพราะรถถังก็ซ้อมยังไม่ได้ซ้อมนะครับ รถถังตอนนี้ไปเที่ยวอยู่นะครับ ก็ต้องมารอติดตามกันครับ แต่ว่าข่าวแจ้งมาแบบนี้นะ แล้วก็เขาบอกว่าได้คู่แล้วเรียบร้อยครับ ซึ่งยืนยันจาก Beyond Kickboxing ครับ เป็น เว็บไซต์นะครับ เป็นสื่อเกี่ยวกับ Kickboxing อันดับหนึ่งของโลกกับเรื่องราวของ Kickboxing ครับ แฟนมวยครับ กดไลค์ไม่อยากพลาด Khaomuay กดติดตามและกดกระดิ่งครับเนี่ยครับแบบนี้ถ้ามีข่าวมวยใหม่ๆ มันจะแจ้งเตือนปิ๊ง คุณจะรู้ข่าวมวยก่อนใครครับ